อ่าล็อก cannot พี่ยักษ์อยากเปลี่ยนโช้คนะคะ บอกว่าโมน้ำหนักเกิน โช้คจะหัก <laughs> แต่ดูตัวคนขับนะ <laughs> มีน้องปูอยู่ในรูค่ะ เป็นปูม่วง เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้ นู่นดูข้างในนู่นอีกหนึ่งตัว อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว ต้อนลงตะกร้าดีไหม นี่ ตัวใหญ่อยู่นะนี่ จะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งโว้ได้ปลาด้วยเว้ย ปลา Take out by yourself.
Non, non, je te laisse faire.
No, no, take อะ
I don't know how to take. I let you do bébé.
วาลา ฝรั่งถูกยุงกัดนะคะ ยุงกัดค่ะ You catch? ไหน
Eat.
<laughs>
trente-deux degrés, je crois.
กระเทียมดำค่ะ ทุกคน
Il n'y a pas d'eau, il n'y a pas de, il y a rien.
เคยเห็นไหมคะ
Que l'ail,
Baby, can you open
Pendant douze jours, ça doit chauffer.
pendant, voilà, entre soixante et soixante et un degrés.
open for me? อยากให้พี่ยักษ์
Ben, on continue alors.
แกะ
On continue, oui, non-stop.
Oups.
How they do this?
It's become black like this. ไม่รู้
sixty degree and uh,
For twelve days.
and not open for two weeks
อ่
almost.
Ah, sorry.
า
<laughs>
นี่ค่ะ
Et tu peux lire sur Google, euh, c'est le meilleur oxy- antioxydant au monde.
มันเหมือนทำมา จากกระเทียม โทนเนาะ แต่ไม่รู้ว่าวิธีที่เขา ทำให้มันดำเนี่ยเขาทำแบบ
C'est bon? Il est plus de mille fois supérieur à tous les autres.
ไหนเนาะ ดำมาก What is good for?
Antioxydant. Je sais pas comment c'est traduit en anglais, mais
อืมมันไม่กลิ่นกระเทียมอยู่นะ แต่มันออกรสชาติหวานค่ะ โมว่ามันคือกระเทียมโทนนะคะ แต่วิธีที่เขาทำให้มันดำเนี่ยนะเขาทำแบบไหนโมอยากรู้
Tu vas marcher dans la piste.
เดี๋ยวต้องไปค้นหาใน
Ouais.
Google นี่ค่ะ เพื่อนพี่ยักษ์ซื้อมาทีหนึ่ง เยอะๆแบบนี้เลย
On a des électriques aussi, de terrain.
You eat every day เหรอบ๊อบบี้ You eat every day?
Yeah.
ฝนตก Pattaya จ้า แรงด้วย มันตกมาสามวันแล้ว <laughs> โมเพิ่งเห็นวันนี้นะ ชุ่มฉ่ำจ้ะชุ่มฉ่ำสดชื่นจัง
ตกฝนตก
How you call?
ฝนตก
ฝนตก
ฝนตก